ขาจะว่าสามตำนานว่านี่ไเอาคนบริสุทธิ์มาปัตกตะไครพายุเขาพี่น้องพายุเขาเมื่อนี่พูดรอนแก๊กแทกกุ้งเผาขไฟเออทุพพายุยยังสมัแห่งเถอะ สบายดีท <LO> ่านผู้บิาอยูเขาพาายุเขาพายุน้้นเขาเดิสิปักตะไคร้มืองสิไปไมตัดก่อนจะไปไม่ตัดมันมดไครก่อนแล้วมันจะไคก่ ใคมาแหลกี่เงิะเงี้ยใครอยู่ยุดเล,แลยแหละมึงกัจจาว่าเอากัาจจาว่าตามตำนานมานี่เอาคนบริสุทธ์มาปักกะไครไม่ิเป็นติดไหนเลนแหละมาเลเอาเอาเงาคุม้ม đấy nó đấy bắt đầu áo khôn thì úp bắt đầu áo sau phun ra bớt đi rồi đây bác như là nó hoàn nhau với phụ phẩm lập lâu và này non con sao xua này lượng khoai là lượng khoai nào lượng khoai nữa lốm một khoai đi đi đâu bác cái leo khoai nhiêu nữa đi con cái đất này có đâu เอาคนสิบริสุทธิ์ฝุดฟองว่าบักนะจบจบจบคบเช่าแล้วหลังจากฟักตะไคร้แล้วพี่น้องพูดเมึงนพูดล้นบทีบระบาดเลยพูดหลังจากฟักตะไคร้แล้วเด้อพี่เด้อพูดพูด